วันนี้นะครับเราจะมาดู ปะเก็นฝาครอบวาล์วนะครับคันนี้เพิ่งไปเปิดฝามาปีที่แล้วไปตั้งวาล์วปีที่แล้วเปลี่ยนปะเก็นไปทีนี้ เปิดมาเพิ่งยังอายุปีที่แล้วเนี่ยมันจริงๆมันไม่ควรจะรั่ว แต่นี่มาคือรั่วมีน้ำมันเริ่มซึมออก เดี๋ยวจะให้ดูว่ารั่วเพราะอะไร นี่จุดหนึ่งนะ กับผมเจอมา2คันแล้ว กาวซึ่งปะเก็นของ รถยนต์ส่วนใหญ่ปะเก็นฝาครอบวาล์วมันจะเป็นยาง เป็นปะเก็นยางซึ่งไม่จำเป็นต้องทากาวครับ เนี่ย ทากาวมาเนี่ย แล้วมันรั่วพอกาวมันเสื่อมมันก็รั่ว เพราะมันอยู่ด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว ปะเก็นยางกับตัวฝาครอบวาล์วอย่าไปทาครับถ้าหน้าไม่เป็นรอยอ่ะ ถ้าหน้าสัมผัสอย่างเงี้ยมันสภาพดีสมบูรณ์อ่ะอย่าเอากาวไปแตะครับ มันอยู่ได้ไม่นานมันก็รั่ว อย่างเช่นคันนี้เป็นตัวอย่างครับเนี่ย ปีเดียวรั่ว ซึ่งจริงๆมันควรได้อยู่ต้องอยู่ได้นานกว่านั้น จุดที่ทากาวของสเต็ปฝาครอบวาล์วนะทำฝาครอบวาล์วมีแค่2จุดเท่านั้นที่ต้องทากาวคือ ตรงฝาครอบเครื่องตรงนี้ฝาหน้าเครื่องครับ มันจะมีรอยต่อระหว่างฝาหน้ากับตัวฝาสูบเนี่ยตรงนี้ผมชี้เนี่ยมันเป็นรอยต่ออย่างเงี้ยต้องทากาว ตรงนี้ตำแหน่งเนี้ยทากาวเนี่ย แค่นั้น อย่างคันนี้หน้าสัมผัสดีทุกจุดเลยหน้าพวกเนี้ยที่ปะเก็นนั่งอะดีแต่เขาทากาวมาก็สภาพอย่างที่เห็นนะครับ แทนที่จะใช้ได้ 3-4 ปี 5 ปี ก็อยู่ได้ปีเดียวก็รั่ว เอา